สวัสดีครับ อยู่กับผมเล่นไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิด ปืน skin AK กันนะครับ จะเป็น skin ตัวนี้ skin ในกาชาอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็คือเราเปิดไปแล้วรอบนึงนะ มันไม่ได้นะทุกคนนะ วันนี้เราจะมาเปิดอีกเนาะ เราเปิดอีก เรามีอยู่ 2,200 ทองนะทุกคน เราจะมาเปิดว่าเราจะได้ไหม นะ คือเราเปิดไป รอบหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเราจะมาเปิดอีกครั้งนะ ตอนนี้ก็จะมีปืนใหม่ๆมานะทุกคนนะ เยอะเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น M4 อันนี้ ก็มีใหม่มาเยอะอยู่ นะ ถ้าใครอยากจะเปิดไง ก็เปิดได้นะ แต่ผมอยากได้ skin AK บอกมีนะ ซึ่งมันดีมากนะทุกคนนะ มันสวยไง มันสวยไง มันแบบมีออร่าไง นะ เราจะมาเปิด 10 ครั้งไปก่อนไหม เดี๋ยว ไปรับของในกิจกรรมก่อน รับอะไรบ้างวะ มีอะไรบ้าง นะ อันอื่นเอาไว้ก่อน โอเค <coughs> มาเปิดกันเลยนะ ดั้งเดิมที่แบบ ต้องมาหรอครับ 10 ครั้งไป หนึ่งที โอ้โห กายละ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ นะ เอา อีก เปิดครั้งละ300นะทุกคน หมดเลยครับ หมดหวังเลยครับ อีก เรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้ย อย่าว่า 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 2,000 อันนี้บ่ขึ้นเลย โอ้ สกินค่าก็ได้ดิ สกินค่าก็ได้ดิครับ บ่เกี่ยงเด้ สกินค่าก็ได้ดิ โอ้ สองรอบแล้ว ขึ้นแน่ๆ ขึ้นแน่ๆครับ ขึ้นแน่ๆ โอ้โห มา เฮ้ย โอ้ สกินค่า เฮ้ย คามาแล้ว คามาแล้ว อันอื่นต้องมา ติดตั้งไป โอ้ย อีกสองรอบเอง เฮ้ย โอ้ ไอ้เงย อีกรอบเดียว ต้องมาแล้วนี่ โอ้โห ไม่มีหรอกไอ้หวัง ไม่มานะครับ ไม่มา แต่ว่า skin คามาอยู่ skin คามา แต่อันนี้ไม่มานะครับ ว้าย ทำไมเสียดายจัง อ้าว เอาอีก อีก ทีละอัน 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 <coughs> ยังไม่ขึ้นนะ รอบหน้าต้องมาแล้วครับ จริง รอบหน้าต้องมาละ มันต้องมีรอบหน้าแหละครับ มันต้องมีรอบหน้าแหละ มันโคตรเสียดาย เอาอีหยังมาเนี่ยครับ เอาอีหยังมาเนี่ย โอ้โห ไม่ขึ้นไม่มานะทุกคน เดี๋ยวรอบนี้ไม่มารอบหน้ามีใหม่นะทุกคนนะ รอลุ้นอีกรอบหน้านะ ตอนนี้เราได้ skin คา skin คาอยู่นะทุกคน ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะ มันน่าเจ็บใจจริงๆ เราไม่ยอมนะทุกคนนะ เราจะเอาให้ได้นะวันนี้นะ เราไปต่อเลยนะครับทุกคน เราก็ไป ทีละ10ไปนะครับ มาต่อกันเลย ทีละ10ไปเลย เราต้องได้กาซ่านะทุกคนนะ เราต้องได้ EC นะวันนี้ บ่ออกว่ะ ทำไมไม่ออกวะ ต้องออกแล้วมั้งนี่ ต้องออกแล้วมั้งนี่ โอ้โห แม่งธุรกิจชิบหายเลย โอ้ตายละ ย่อบ่ออก ต้องออกแล้วนะครับ ต้องออกแล้วนะ ยังไม่ออกอีกนะ โอ้ ยังไม่ออกอีกนะ ไม่มา ไม่มาอีกนะครับ ไม่มา ว้ายเยาว่า บ่มาอีหลีบ่ โอ้โหกล่องมา กล่องมาแต่ปืนไม่มา โอ้ยแย่จัง แย่จริง แย่แบบจริงๆจังๆ โอ้โหไม่ออก เอ๊ะ อย่าว่า จะว่าติบ่ออกอีหลีบ่ จะไม่ออกจริงๆเลยบ่ โอ้โหไม่ออก ต้องออกแล้วมั้งนี่ ต้องออกแล้วมั้งนี่ ยังบ่ออกอีก ยังบ่ออกอีกไง ต้องเปิดทีละอันนะครับ โอ้โหทุกคนทำไมออกยากจัง โอ้ออกโคตรยาก คุ้มปะนี่ มันคุ้มไหมนี่มันคุ้มไหมนี่ โอ้โห ไม่ออกนะทุกคนนะ ยอมอยู่บ่ มันสิมายอมง่ายๆได้จั่งใด โอ้โหออกยากชิบหายเลยแต่ว่าเรามาแลกเอาได้นะทุกคนนะ เราแลกได้แล้วนะ เราก็แลกเอา โอ้โหนึกว่าจะออกไม่ออกนะ จนได้แลกเอานะทุกคนโอ้โห มันขนาดไหนนี่ เดี๋ยวเราไปดูก่อนโอ้โห ทำไมมันออกยากออกเย็นขนาดนี้ ในที่สุดเราก็ได้นะทุกคนนะ เอาจนได้อะครับ เอาจนได้เมื่อกี้หีดแหละครับโอ้โห ให้ตายเถอะรูดุ้ง นึกว่าจะไม่ออกให้พี่ซะแล้วไอ้น้อง มันเอาไปติดตั้งยังไงวะ เราจะเอา ไปติดตั้งยังไงวะ ตอนนี้เรา มีบอกนี้อยู่ใช่ไหม เราจะเอาบอกนี้ มา งามแท้หวา ติดตั้ง เราไปเล่นนะทุกคนนะ โอ้ลุ้นจัดนึกว่าจะบ่ออกออกได้เสยว่ะ อันนี้เขาเอาไว้ทำอะไรวะ เหรียญ ลือค่า เหรียญลือค่านี่เราไปดู นี่คือเอาไปที่ร้านค้าก่อนมั้ง เหรียญลือค่านี่เอาไว้อิหยังวะอันอ๋อนี่ไงมันเอาไว้แลกไง เอาไว้แลกนะทุกคนเอามันแลกได้ แต่ว่ามัน เรามีน้อยสิ แต่เราก็แลกตังค์ได้นะ เอาตังค์แลกเอาก็ได้แต่ว่า หน่อยปะบ่เอาบ่เอาบ่เอา อย่างน้อยๆเราก็แลกเอาได้นะทุกคนนะ ก็นึกว่าสิบ่ได้ซะแล้ว อุ๊ยจับคู่ยากแล้ววะ เราก็ไป ที่อันนี้หรือเปล่า AK47 ทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็มาเปิดแค่ปืนแค่นี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เราก็ได้มานะ ตามที่เราต้องการนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ